แฮมไก่ก็ แฮม500 โล สวัสดีครับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับใน EP นี้ กับช่อง
AreaTeaw
ครับแอเรียเที่ยวพื้นที่เที่ยวของพวกเราในวันนี้เราจะไปที่ไหนกันครับพี่นุ
อ่างเก็บน้ำ ห้วยหลวงตอนบนครับ
อยู่ที่
แม่เมาะ
แม่เมาะ มีความคิดยังไงครับทำไมถึงเราถึงต้องไปอ่างเก็บน้ำที่นี่ครับพี่
ตอนแรกอะทริปจะล่มละ
ไปตอนที่สองเลยได้ไหมไม่อยากฟังตอนแรก
ไม่ใช่
<laughs> ตอนแรก
ไปก่อน คือฝนตกครับทั้งวันเลย ในพวกนี้ก็
เหงาจัดว่างั้นเถอะ
ใช่ ตากฝนมาเลยครับ
ทุ่มเทนะ
ทุ่มเท
<laughs> โอเคต่อ ก็คือเรื่องคือพี่ต้นครับเป็นคน search เข้าไป ในGoogle Map ก่อนนะครับก็ที่แม่เมาะบ้านเขาแหละครับ
ครับ
ก็ไปเจออ่างเก็บน้ำ
ห้วยมะเฟือง
<laughs> อ่างเก็บน้ำห้วยมะเฟืองทุย
ก็จริงๆอะที่จริงมันจะไปอ่างเก็บน้ำห้วยมะเฟือง
อ่างเก็บน้ำนั้นแล้วก็มันจะมีอ่างเก็บน้ำเล็กๆใน Google Map นะครับเขาก็ ลองซูมเข้าไปดูแล้วก็เอาชื่อไปค้นในGoogle
ใช่
ก็ได้ชื่อมาครับว่าชื่อว่า
อ่างห้วยหลวงตอนบน
อ่างห้วยหลวงตอนบนที่อำเภอแม่เมาะครับพวกเราก็เลยอยากจะไปค้นหาสถานที่ใหม่ๆให้ ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็ จะเป็นยังไงนั้น
ไปลุยกันเลย
<laughs> ในด้านการเดินทาง ยังไงครับพี่นุวันนั้น
ก็มีการเตรียม โหเตรียมเยอะนะวันนั้น
แต่บอกเลยครับว่าวันนั้นฝนตก ครับเพราะว่ากรมอุตุนี่ประกาศมาแล้วแต่ก็ยังไปอยู่ครับฝนตก
ก็เตรียมของนะเตรียมเต็นท์เตรียม
เตรียมเต็นท์เตรียมอะไรไปให้ครบ
โต๊ะเตรียมเก้าอี้ไปนั่ง กินเล่นๆกัน ไม่คิดว่าจะไปตั้งแคมป์หรอกครับ
ครับ
จากนั้นเราก็เอารถ ไนท์ไปเนาะ
โอเคหลังจากนั้นเราก็เดินทางต่อ
เดี๋ยววันนั้นเราไปกันกี่คนนะ
กี่คนอ่ะ
6 คนได้ครับ
ก็เดินทางไปปุ๊บก็
แวะซื้อน้ำแข็งเนาะซื้อของแวะถามทาง
แวะซื้อของถามทางที่เข้าอบตมาแล้วเนาะตอนเนาะ
อบตบ้านดงนะ
อบตบ้านดงครับต้องก็เข้าทางอบตบ้านดงมาสักนิดนึงแล้วก็แวะซื้อของ
เจ๊ขอโทษเฮ้ยของเจ๊ไปอ่ะเนี่ย
ตะกี้มันเก็บคน50แล้วน้ำมันมันกี่บาท
20 บาท30
เลยถามทางเขาด้วยครับว่า อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงนี่อยู่ที่ไหนคำตอบที่ได้คือห้วยหลวงนี่ไปไหนครับผม
ห้วยหลวง
ครับอ่างเก็บน้ำห้วยหลวง
ป้าอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงไปแห่งไก่ก็เจ้า ห้วยหลวง อ่างเก็บน้ำห้วยหลวงอยู่
ห้วยหลวงมีหน้าแถวนี้นอกจากเทียนห้วยซ้ายเทียนแม่ขาม ห้วยหลวงอยู่ทางไหน
เมีย
บ้านห้วยหลวงมาลองไปตั้งแต่
ถ้าไปตั้งนี้มันจะเป็นเขื่อนแม่ขามนะล่ะ
เทียนแม่ขามเทียนห้วยซ้าย
ถ้าน้องขึ้นไปมันจะมีอ่างถ้าน้องหาอ่างมันจะมีตางมันมีอ่างเดียวถ้าอ่างห้วยหลวงที่บอกหัวไปทางไหนเนี่ย ลองลองค่ะ
เดี๋ยวผมลอง
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ชาวบ้านเขาไม่รู้จักชื่ออ่างเก็บน้ำนี้ครับเพราะว่าเราค้นหาจาก Google Map ในพี่ต้น ของที่พี่ต้นบอกมา เขาไม่รู้จัก ชื่ออ่างเก็บน้ำห้วยหลวงแต่เขารู้จักอ่างเก็บน้ำอื่นครับที่อยู่ใกล้ๆกัน ก็เป็นอ่างเก็บน้ำอะไรนะ แม่ขาม
แม่ขาม
วันนี้เราจะเจอไหมครับอ่างเก็บน้ำห้วยหลวง เมื่อกี้แวะถามร้านค้าเขาบอกว่า ไม่มีครับที่นี่ไม่มี <laughs> แล้วเราจะไปที่ไหนครับพี่ต้น
มาพิธี
กินไปก่อนครับไอเทม ก็พวกเราก็ไป ด้วยความมาแล้วครับก็ไม่อยากให้เสียเที่ยวกันเลย
ตามที่
ต่อไปตาม
GPS เลย
ที่ GPS บอก ไปถึงก็เลี้ยวขวา
เข้าทางหมู่บ้านแล้ว
เข้าทางหมู่บ้านก็เป็นทางหมู่บ้านปกติครับเป็นลาดถนนคอนกรีต
สักพัก
ไปสักกิโล
500 เมตร ประมาณ500 เมตร อ๋อกิโลนะ
กิโลนึงก็
ก็ถูก
เป็นถนนลูกรังครับ ต่อไปก็เป็นถนนลูกเราครับ <laughs> ถนนลูกรังครับเข้าไป
ไม่ใช่
ไกลอยู่ครับก็ไปเจอถนนดินแดง พอไปดินแดงตอนแรกคิดว่าหลงเลยครับ
สุดท้าย
หลงครับผมคิดว่าหลงอะเอาจริงๆนะครับตอนนั้นก็คุยกับพี่ต้นอยู่หลังรถ
ทางมันเข้าไปลึกหน่อยครับมันก็เลยเหมือนว่าหลงครับ
ลึกมากครับ
ไปจนถึงนะ
ไปเกือบถึงครับเกือบถึงก็จะเจอสระน้ำก่อน สระน้ำที่ เขาปักหมุดไว้ตอนนั้น GPS อยู่ที่ตรงนั้นแล้วไปถึงสระน้ำก่อน หันหน้ามาคุยกับพี่ต้น เนี่ยกระบะ <laughs> นี่หรือว่าไงอะ
หยอกครับหยอกเพื่อนว่าถึงแล้ว
เฮ้ยเราเจอแหล่งน้ำเล็กๆนะครับ หรือว่าจะเป็นที่นี่
เออว่ะ มีส่วนนะ
กูว่าหลงว่ะ ไม่ใช่เฮ้ยแต่ เฮ้ย พวกเราถึงแล้ว
กะ เฮ้ย
ไอ้มาปักมุดไปเรื่อย ก็เลยถามพี่นุอีกว่าที่เขาปักหมุดนั้นอีกกี่กิโลพี่นุบอกเลย500
500 โล
500 เมตร 500 เมตรครับก็ไปตามที่ปักหมุดไว้ แฮมไก่ก็ แฮม500 โล
500 เมตร
เพื่อนบอกอีก500 เมตรครับเดี๋ยวเราไปดู คือเจออะไรครับ
เจอวัว
เจออ่างเก็บน้ำที่บอกแล้วครับแต่อยู่ตรงขวามือของพวกเรา
แล้วก็ ลงดูเดินดูสถานที่ก่อนนะ
ครับ
ตอนแรกก็คิดว่าไม่ใช่
คือใช่
ใช่แหละ ใช่แล้วล่ะ ก็เลย ให้เพื่อนเดินไปดูแล้วก็เราก็ ให้ไนท์ขับรถตามลงไป
เอา ไปทางไหนวะ
จอด
แล้วมึงอย่าเดินตัววันนี้ไง
จอด
ไปเลยไปเลย
ความรู้สึกแรกตอนแรกๆเลยของผมนะครับก็ ตอนแรกก็เหมือนคิดว่าเหมือนอ่างทั่วไปนะครับ แต่ว่า อ่างนี้ตอนที่จอดรถน่าจะมีกลิ่นอะไรเนาะ มีกลิ่นหน่อยนึงครับกลิ่น โคลนกลิ่นอะไรเนี่ยครับ ขี่รถเข้าไปก็ บรรยากาศอย่างดีเลยครับแบบลม
ตลอดเลยนะ
ลมตลอดถ้าใครชอบบรรยากาศสวยๆแบบนี้ก็
เป็นเพราะ
ลองไปค้นหากันได้ครับตามแนวพวกเรามาได้ครับ
ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่อ่าง
อะไร
ไม่รู้นะครับ
อะไรไม่รู้
เพื่อนพามาไปไหนก็ไม่รู้ครับตอนนี้ ยังงงชื่อนะครับไม่รู้ชื่ออะไรอ่างนี้ แล้วมันจะมาจอดรอเขาได้ครับ
หลังจากนั้นก็ นั่งรวมตัวคุยกันถ่ายรูปหมู
ขนของงู
<laughs> ถ่ายรูปหมู
ขนของกางเต็นท์
ครับเก็บภาพ เป็นที่ระลึกไว้หน่อยนะครับ ว่าเราเคยได้มาแล้วแล้วเราจะมาอีก หรือเปล่า
น่าจะ
<laughs> เราจะมาอีกแน่นอนครับ
มันก็เริ่มอะไร ดูวิวฟังเพลงเนาะ
แต่ ครับดูวิวเสร็จข้างหน้าจะเป็นภูเขา แล้วก็ข้างหลังจะเป็น ที่เขาขุดเหมืองแม่เมาะนะครับถ่านหินเอาไว้ทำไฟฟ้านะครับ ก็ เป็นที่ขุดอยู่ แล้วก็มียามด้วยครับแต่อยู่คนละฝั่งครับข้ามหากันไม่ได้ ข้างหน้าก็เป็นแม่น้ำสุดสายเราก็ไม่รู้แล้วครับว่าแม่น้ำเส้นนั้นมัน ไปสุดที่สายไหนครับ ก็เหมือนใน Google Map เลยครับ <laughs> ที่พี่ต้น คิดไว้นะครับ ตอนนั้นก็เก็บภาพเก็บวิวเก็บความทรงจำนั่งกินข้าวกัน
มันวิวดี
ตอนแรกนึกว่าไม่เจอครับเอาจริงๆความรู้สึกแรกนี่คือไม่เจอแน่นอน เพราะว่าทางเข้าไปนี่แบบว่า โคตรลึก โคตร
โคตร
โคตรอะไร
โคตรดิน
<laughs> โคตรน่ากลัวครับถ้ามาสัก ถ้าคนที่ชอบธรรมชาติชอบ วิวชอบ บรรยากาศ ก็แนะนำอยู่ครับแต่ถ้าคนที่ อีกแนวหนึ่งก็ยังไม่แนะนำ
แนะนำให้เอารถมอไซค์มาจะสะดวกกว่า
<laughs> ครับ รถมอเตอร์ไซค์จะสะดวกกว่า แต่จะค่อนข้างไกลหน่อยครับ ตอนนั้นก็
ชั่วโมงกว่า
นั่งอยู่ประมาณสักชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับก็
เริ่มเย็นแล้วนะ
เริ่มเย็นเริ่มค่ำกลัวจะ เดินทางกันลำบากครับก็เลย รีบเก็บเต็นท์กันก่อนเพราะลมก็ค่อนข้างแรงด้วยครับตอนกลางคืนครับ ก็เลยเก็บเต็นท์กัน
แล้วก็เก็บ
กลับบ้าน
ขยะ
ครับ
รักษาความสะอาด
อย่าลืมนะครับก็เวลาไปที่ไหนก็อย่าลืม รักษาความสะอาดด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ พวกเราก็ไม่มีอะไรมากครับเก็บวิวเก็บภาพเก็บสถานที่สวยๆแล้วก็สถานที่ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับๆที่เล็กๆของพวกเรา
ก็เป็นทริปเล็ก
ก็วันว่างๆเหงาๆนะครับก็ ไปเที่ยวได้ ไปปลดปล่อย ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็
AreaTeaw ขอลาไปก่อน
ขอลาไปก่อนนะครับ
เจอกันใหม่
ถ้า EP หน้า จะเป็นสถานที่ไหนก็ ลองติดตามกันได้นะครับพื้นที่เที่ยวของพวกเรามีอีกเยอะแยะครับที่ทุกคนจะต้อง ได้ไปสัมผัสครับผมขอบคุณครับ
เจอกัน
AreaTeaw
บ๊ายบาย